ค่ะมาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโยคะพื้นฐานนะคะ ถ้าง่ายๆนะคะดูกันเลยค่ะสำหรับคลิปที่1นะคะ บิดตัวนะคะเราก็จะนั่งนะคะ กับพื้น ยืดขาสองข้างไปข้างหน้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะช่วงนี้เราก็จะเริ่มทำขาขวาก่อนนะคะโดยยกเท้าข้ามมาที่เข่า ด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายกระดกเท้าไว้ยืดตัวตรงนะคะ หายใจเข้า เอามือนะคะด้านหลังด้านขวานะคะไปไว้ด้านหลังนะคะหลังสะโพกนะคะ แล้วก็ใช้ฝ่ามือดันพื้นไว้ ส่วนด้านมือด้านซ้ายชูขึ้นนะคะหายใจเข้าแล้วก็เอาข้อศอกนะคะมาวางไว้ที่เข่าด้านบนนะคะข้างขวาเนาะเข่าด้านบนด้านขวาแล้วก็ยืดตัวตรงนะคะยืดสันหลังตรงยืดกระดูกสันหลังตรงนะคะเข่า ศอกเราจะดันเข่านะคะแล้วก็ยืดแขนตึงนะคะฝั่งนี้ก็แขนตึงเนาะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ สำหรับคนที่ ยัง ถ้าเริ่มต้นที่แบบว่าขาตึงมากนะคะยืดขาและสะโพกอย่างนี้นะคะตึงมากก็อยู่แค่นี้นะคะ หายใจเข้าหายใจออก 1 2 3 4 5หายใจเข้าหายใจออกนะคะหรือว่าจะเอามือนะคะไปจับไว้ที่ขาเพื่อช่วยดันเข่าไว้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะหายใจเข้าหายใจออก หลังตรงไว้นะคะแล้วก็พยายามยืดหน้าอกนะคะ จากนั้นก็มองนะคะไปด้านหลังข้าม มองข้ามไหล่ไปนะคะไหล่ด้านขวามองไปข้างหลังให้สุดเลยค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยืดตัวตรงไว้นะคะ1 2 3 4 5หันกลับมาที่เดิมนะคะ หรือว่าถ้า ใช้การนั่งนะคะใช้การนั่งนะคะเท้าขวา อยู่ใต้สะโพกซ้ายจากนั้นก็ใช้เท้าซ้ายข้ามมาที่เข่าขวา ข้ามมาที่เข่าขวาแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะไม่ยกสะโพกด้านซ้ายขึ้นมานะคะพยายามให้สะโพกทั้งสองข้างติดพื้นเอาไว้นะคะ นั่งแบบนี้นะคะ เข่าที่เราวางไว้กับพื้นก็ชี้ไปทางข้างหน้านะคะแล้วก็เอาขาข้ามมานะคะ ต่อไปนะคะ หายใจเข้ายกมือด้าน ซ้ายขึ้นนะคะ ด้านที่เราเอาเข่าขึ้นมานะคะ แล้วก็วาดไปด้านหลังวางหลังสะโพกนะคะ หายใจเข้านะคะ ยกมือขวาขึ้นมาแล้วก็เอาข้อศอกไปดันเข่านะคะ ดันเข่าเหมือนเดิม หายใจเข้าหายใจออกนะคะ หรือว่าจะเอามือมาจับไว้ที่เข่าได้ ถ้าใครทำไม่ไหวก็เอามือมาไว้ตรงสะโพกนะคะ เกาะสะโพกไว้ หายใจเข้า ดันไหล่มา ข้างหลังนะคะ เปิดไหล่ไปข้างหลังแล้วก็ บิดหายใจเข้าหายใจออก มองไปที่ด้านหลังนะคะ พยายาม บิดคอหรือบิดหน้าให้มองข้ามหัวไหล่ซ้ายนะคะ เข่าแขนเราก็ดันเข่าไว้นะคะ พยายามดันเข่าไว้ แล้วก็สะโพกไม่ยกขึ้นมาสะโพกติดกับพื้น หายใจเข้าหายใจออกนะคะ นับ1 2 3 4 5อันนี้นับเป็น1รอบนะคะ กลับสู่ท่าเดิมนะคะ อย่าลืมสลับข้างนะคะสำหรับท่าบิดนี้ก็จะช่วยยืดนะคะ ยืดขายืดสะโพกนะคะ แล้วก็ กระตุ้นการทำงานของอวัยวะ ภายในเช่นตับไตนะคะจะแข็งแรงนะ แล้วก็ช่วย ลดไขมันหน้าท้องได้ด้วยค่ะ